คำทำนายคนเกิดราศีเมษ ประจำวันที่ 16-31 มีนาคม ดวงในช่วงวันที่ 16-31 พื้นฐานเปิดได้ไพ่นาคมุนี นาคมุนีเป็นฤาษีชั้นเทพฤาษีที่เป็นหนังครูสายนาคราชและถือได้ว่าเปรียบเสมือนบิดาขององค์มหารัคนามาตาเทวีเจ้าผู้เป็นพระชยาในพระมหาวิษณุผู้เป็นเจ้าและผู้สันทัดในเรื่องความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงร่ำรวยด้วยสมบัติอันมากมายฤาษีกนิดาริโท เป็นผู้สอนวิชาต่างๆให้กับพญานาคผิวกายสุกสว่างเป็นสีขาวนุ่งห่มด้วยเสื้อผ้าเครื่องประดับล้ำค่าดังกษัตริย์เป็นสีขาวคล้องประดับ ไข่มุกสีขาวความหมายพื้นฐานคือการงานอยากลาออกหรืออยากเปลี่ยนแปลงงานในช่วงนี้ให้รอนิ่งๆไปก่อนเพราะภายหลังจะมีงาน เข้ามามากมายหลายๆงานให้เลือกอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจในช่วงนี้อาจจะช่วงปลายปลายเดือนค่อยตัดสินใจใหม่อีกทีอาชีพที่เหมาะก็คืออาชีพเกี่ยวกับปรัชญาศาสนานักโหราศาสตร์พยากรณ์นวด หรือความรู้ต่างๆนักวิเคราะห์นักลงทุนหรือถ้ามีโอกาสจะบวชเรียนหรือจะเรียนหนังสือจะได้เรียนถึงทางไกลถึงต่างประเทศเลยก็ได้ การเงินช่วงนี้อาจติดติดขัดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังดวงการเงินด้วยอำนาจวาสนาและบารมีของตนการเจรจาต่างๆจะเป็นไปตามที่เราคิดให้อดทนรอควรหมั่นรักษาศีล5ศีล8และอุปสรรคต่างๆจะผ่านพ้นไปได้ด้วยเร็วควรหมั่นทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อเปิดทางด้านการเงินและโชคลาภการเงินการทองจะมั่งคั่งกลับมา ความรักช่วงนี้อาจจะต้องแต่งงานหลายครั้งหรือที่แต่งกันไปแล้วอาจจะต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้กันบ้างมักมีทัศนคติที่ขัดแย้งกับคู่ครองเสมอประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักค่อนข้างยากอาจจะอยู่เป็นโสดไปสักพักหรือจะเป็นโสดตลอดชีวิตขอให้ถือศีลเสริมดวงชะตาด้วยการ ทำบุญถวายของเป็นคู่เช่นเชิงเทียน แจกัน เทียนรองเท้าที่เป็นคู่เป็นต้นสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับภูมิแพ้โรคระบบทางเดินหายใจต่างๆโรคปอดหรือการติดเชื้อ ขอให้ระมัดระวัง การงานช่วงนี้ของคนราศีเมษเปิดไพ่ได้นาคผจญครุฑและนาคเพลินธาราความหมายคือจะเกิดการแย่งชิงผลประโยชน์กันใหญ่ในหมู่พี่น้องหรือคนใกล้ตัวหรือเพื่อนร่วมงานการลงทุนต่างๆมีโอกาสล้มละลายหรือธุรกิจที่กำลังทำอยู่อาจจะต้องเลิกกิจการไปเพราะว่า คนคดโกงหรือมีการทุจริตมีเกณฑ์ได้ออกจากงานที่ทำงานประจำมีความขัดแย้งในองค์กรองค์การปัจจุบันและมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลจากการฟ้องร้องควรใช้สติประคับประคองและควรตัดสินใจต่างๆด้วยความใจเย็น สิ่งที่คุณทำไว้ช่วงนี้จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆขอให้คุณอดทนนิดนึง ไปซะก่อนและบางคนหากมีงานประจำก็อาจจะมีการเลื่อนตำแหน่งบ้างหรือได้รับความยกย่องจากคนทั่วไป และมีโอกาสประสบความสำเร็จในงานที่มีอยู่ แต่ถ้าเกิดคนไหนมี เกณฑ์ที่ต้องย้ายที่ทำงาน หรือขยายกิจการก็สามารถเริ่มต้นได้ และควรวางธุรกิจตัวใหม่ลงทุนได้เลยในช่วงนี้ แต่ที่สำคัญ อย่าค้ำประกันให้กับ คนอื่น และ เวลาจะทำอะไรที่เป็นหุ้นส่วนให้ตรวจสอบเอกสารให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อน การเงินการทองคนราศีเมษ มักจะเสียเงินเสียทองให้กับเพศตรงข้ามอยู่เสมอ แต่มักมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องการเงิน ระวังเรื่องการโดนหลอก มิฉะนั้นจะหมดตัวเอาได้ง่าย ๆ ช่วงนี้การเงินการทองจึงไม่ค่อยคล่องตัว การเจรจาการเงินอาจล่าช้าไม่ใช่อย่างที่เราคิด แนะนำว่าควรอดทนรอรักสักระยะถึงจะผ่านไปได้ โชคลาภช่วงนี้ไม่มี อย่าเสี่ยงถ้า เรามีเงินไม่มากพอ เพราะมีโอกาสเสียมากกว่าได้ ขอให้แนะนำทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรช่วยเปิดที่เปิดทางทำบุญทุกครั้งอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกครั้ง ก็จะช่วยให้หนักเป็นเบา ในเรื่องของความรักคนเกิดราศีเมษ มีโอกาสที่จะได้ข่าวดี มีบุตรและทายาทหรือก็คือการตั้งครรภ์นั่นเอง และมีเรื่องมงคลที่เกิดขึ้นในครอบครัว ส่วนคู่รักที่อยู่ไกลกันจะมีโอกาสได้พบปะใกล้ชิดกันมากขึ้น คนที่มีปัญหาจะได้คืนดีได้สานสัมพันธ์ บางคู่ที่รักๆเลิกๆปีนี้จะได้คืนดี กัน แต่ในกรณีที่ คนคนนั้น มีความรักที่ปิดบังซ่อนเร้น มีโอกาสที่จะท้องโดยไม่ตั้งใจ หรือเราเป็นมือที่สาม มาคบกับเขาเราก็อาจจะท้องได้และเขาก็จะตีจากเราไป ดังนั้นโปรดระมัดระวังเป็นอย่างมาก และควรป้องกัน เพราะมิฉะนั้นเราจะต้องเสียใจ ไปตลอดชีวิต สุขภาพของคนราศีเมษเปิดได้นาคโสกากับนาคคู่บารมี ให้ระวังในเรื่องของความคิดที่เป็นคนจริงจัง และเครียดมากเกินไปทำให้ปวดศีรษะและอาจจะเป็นไมเกรนได้ง่าย รวมถึงต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคหัวใจ ดีไม่ดีอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ นอกจากนี้ยังควรระวังเรื่องของน้ำน้ำร้อนลวก หรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับทางน้ำถ้าเกิดไปเที่ยวไหนที่ต้องเป็นทางน้ำให้ระมัดระวังตัวอยู่เสมอ แล้วก็ระวังลื่นล้มอาจจะมีเลือดตกยางออกได้ ยังไงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังใช้สติทุกครั้งจะแก้ปัญหาต่างๆได้ดี